สวัสดีครับส่งงานครับตารถครับ ตารถมาเป็น daylight กดซ้ายขวา blue running นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ต่ำครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเป็น ไฟ LED สูงต่ำในตัวครับเรามาดูแสงหน้ารถกันนะครับ แสงเข้มๆมันออกกลมๆเลยครับสูงครับ ปล่อยครับ มาดูผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับปล่อยครับ ความสว่างนอกรถและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับคันนี้ Nissan Almara ได้เข้ามาอัปเกรดเป็น โปรเจคเตอร์ LED B1 นะครับพร้อม Daylight Blue Running นะครับ และวงแหวน BM Style ครับ ขอทางหน่อยครับ ขวาซ้ายขวาเลยนะครับ สนใจงานดีๆเนียนติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon งานโดยทีมงานช่างหมีครับขอบคุณครับ